สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมาแกะกล่องนะครับ กับเจ้าตัว TCL สี่สิบ NXTPAPER เครื่องศูนย์ Thai นะครับ ตัวนี้กับสเปคให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ กับราคาที่โคตรคุ้มจาก TCL ในปี สองพันยี่สิบห้า กับตัวนี้งบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ ตอนนี้เจ้าตัว TCL สี่สิบ NXTPAPER แถมตัวเคสแล้วก็ปากกา T-Pen ครับ ซึ่งรวมปากกากับเคสมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ มาดูว่าในการแกะกล่องครั้งแรกของ P กับเจ้าตัว TCL สี่สิบ NXTPAPER จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือการดีไซน์ของตัวแพ็กเกจจิ้งของตัวกล่องนะครับ นี่ แรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกเป็นสิบหกกิก กับตัวนี้ความจุให้มาเยอะจริงครับ สองร้อยห้าสิบหกกิก กับกล้องหน้าให้มาความคมชัดที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ตัวนี้พร้อมกับเทคโนโลยีในการลดแสงสะท้อนของหน้าจอบอกว่าตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงในการขีดเขียนในการอ่านอีบุ๊กในการอ่านหนังสือ ตัวนี้เป็นมือที่อ่านหนังสือได้สบายตาที่สุดผ่านการรับจากตัว ที ยู วี มาตรฐานสากลถือว่าให้เรามาจัดเต็มมากนะครับ มาดูว่าตัวนี้ในการแกะกล่องครั้งแรกของพี่จะเป็นอย่างไรบ้างผมพี่ขอการแกะกล่องเลยนะครับ นี่อันนี้ขอทำการแกะออกมาเลยนะครับ มาดูว่าตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รู้สึกตื่นเต้นในการแกะกล่องครั้งนี้จริงครับ นี่ พี่ผมทำการแกะเลยนะครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไร ซึ่งเป็นมือที่บอกเลยว่าสเปคให้มามุมมองพี่นะ ถือว่าคุ้มนะครับผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าในกล่องนะครับผมตัวนี้มีอะไรให้เราบ้างนะครับ ผมอันนี้คือตัวมือถือนะครับ อันนี้คือตัวอุปกรณ์เสริม ซึ่งพี่ขอชื่นชมตัว TCL สี่สิบ NXTPAPER จริงครับ ที่ให้อุปกรณ์เสริมมาให้เราครบจบแน่นอนนะครับ พี่ขอแกะเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่อุปกรณ์ในกล่องอย่างแรกคือจะเจอตัวเคสก่อนนะครับ นี่เป็นเคส ซึ่งบอกว่ารวมกับเคสกับปากกานี้ให้เรามาก็ถือว่าโอเคมาก ซึ่งตัว TCL ทำตัวเคสออกมาในการจับผิวสัมผัสถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ดูน่าใช้งานมากนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่การเจาะรูของตัวช่องว่างต่างถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ด้านหลังมีการซับแรงตัวเครื่องของเราด้วย ทำให้เครื่องเราไม่เกิดตัวลอยนะครับ ถือว่าตัวเคสให้มางานดีมาก อันนี้ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็มีตัวเนี่ยผมปากกาหรือว่า T-Pen นะครับ ให้เรามาเรียบร้อยผมกดได้นะครับผมเนี่ยซึ่งเป็นปากกาที่ support ในการขีดเขียนกับหน้าจอของเจ้าตัว TCL ผมตัวนี้ สี่สิบ NXTPAPER นะครับ นี่กดออกมาแบบนี้ซึ่งดีมากนี่ขอชื่นชมในการล็อกของตัวเคสนะครับ มาดูว่า ตัวมือถือจะเป็นอย่างไรบ้างอันนี้กล่องนะครับผมพี่ขอทำการทำแกะกล่องเลยนะครับ นี่ครับผม มาดูว่าตัวเครื่องจะมีการดีไซน์มีความสวยงามมากน้อยเพียงนะครับปึ๊บออกมาก็จะเจอตัวเครื่องของเจ้าตัว สี่สิบ NXTPAPER นะครับผมหน้าจอให้มา หกจุดเจ็ดแปด นิ้วกับหน้าจอ Full เอช ดี Plus Refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับผมนี่พร้อมด้วย Fast Charge ให้เรามาสูงถึง สามสิบสาม วัตต์กับแบต ห้าพันสิบ มิลลิแอมป์นะผมตัวนี้ครับนี่อันนี้คือตัวเครื่องนะครับผมแกะออกมาก็จะเจอตัวเครื่องของตัวนี้เลยผมดีไซน์ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบมาอันนี้พี่ขอชื่นชมในการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ บอกเลยว่าในการดีไซน์ของตัวนี้มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับอันนี้ขอชื่นชมตัว TCL ที่ดีไซน์ตัวนี้มาได้อย่างลงตัวจริงครับมีความสวยงามมากอันนี้ขอชื่นชมในการดีไซน์ของตัวเครื่องและความบางที่จับแล้ว feeling บอกเลยว่าโคตรดีนะครับผมตัวนี้นะครับมีความสวยงามในการออกแบบจริงความบางให้มาบางจริงครับบางเพียง เจ็ดจุดแปดเก้า มิลลิเมตรกับตัวนี้น้ำหนักให้มาต่ำมากคือดีมากผมตัวนี้น้ำหนักคือเบาจริง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมคือต่ำกว่า สองร้อย กรัมถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยอันนี้ขอชื่นชมกับตัวมือถือนะครับเก็บ detail ในการออกแบบไฟแฟลชตำแหน่งของกล้องถือว่าลงตัวจริงพร้อมด้วยในการสแกนนิ้วมือบริเวณด้านข้างที่ปุ่ม power ตัวนี้ทำการสแกนได้ด้วยนะครับผมนี่ครับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านนะครับนี่ดีไซน์ถือว่ามีความสวยงามจริงครับมาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องนี้มีอย่างไรบ้างให้เรามาผมซึ่งอุปกรณ์ในกล่องของเจ้าตัวนี้ก็คือจะมีตัวที่เป็นนี่ เป็นสายชาร์จนะผมให้เรามาเป็นพอร์ต Type C to C ให้เรามาเรียบร้อยผมตัวนี้แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับซึ่งอุปกรณ์เสริมของ TCL ก็ให้เราประมาณนี้นะครับผมกับเครื่องศูนย์ Thai นะมาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับช่องใส่ซิมนะครับนี่เกะออกมาผมตัวนี้นะครับนี่สามารถทำการ support ในการใส่สองซิมนะครับผมตัวนี้ขึ้น สี่จี นะครับแล้วก็สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ด้วยซึ่งทำออกมาได้ดีมากอันนี้ขอชื่นชมตัว TCL นะครับในการดีไซน์ของตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับสวยอ่ะพี่รู้สึกว่าตัวดีไซน์ของตัวมือถือเก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างลงตัวมากครับอันนี้ขอชื่นชมนะครับนี่พี่ขอทำการลอกตัวหน้าจอออกเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ เป็นหน้าจอที่บอกว่าคุณภาพให้มาดีพอสมควรครับกับหน้าจอที่ลดแสงสะท้อนครับผมบอกเลยว่าหน้าจอคือ perfect มากโดยหน้าจอตัวนี้ผสมผสานเทคโนโลยีกับเจ้าตัว NXTPAPER ของตัว TCL ออกมาทำให้หน้าจอตัวนี้ผิวสัมผัส feeling เหมือนกับหน้าจอที่เป็นแบบตัว ด้านหรือว่าหน้าจอที่บอกเลยว่ามองแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีอ่ะแล้วก็ลดแสงไฟแสงสะท้อนดีจริงหากพี่เปิดไฟสตูดิโออยู่ด้วยกันสามดวงนะหน้าจอนี้ยังไม่มีแสงสะท้อนเลยถือว่าทำออกมาได้ perfect มากคือพี่ให้เป็น the best เลยกับมือถืองบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้หน้าจอเทคโนโลยี NXTPAPER มาถือว่าสุดจริงครับกับตัวนี้นะครับนี่พี่ขอทำการเปิดเครื่องเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมในการกดที่ปุ่ม power ค้างไว้นะครับผมตัวนี้นะนี่ผมพี่ก็กดปุ่มค้างไว้ตัวเครื่องก็จะสั่นหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จะขึ้นในการเปิดเครื่องเลยนะครับพอเราทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับก็จะขึ้นคำว่า TCL นะครับพี่ก็ทำการเลือกตัวเป็นภาษา Thai เลยนะครับผมตัวนี้นะครับซึ่งสามารถ support เป็นภาษา Thai ผมแน่นอนเพราะว่าเป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับพี่กดคำว่าเริ่มนะครับในการ Connect ก็ถือว่า Connect ง่ายจริงครับถือว่าตัว TCL ทำตัว ยู ไอ ออกมาให้ support กับตัวซอฟต์แวร์ได้อย่างง่ายจริงผมนี้แล้วก็เชื่อมต่อผ่านตัวเครือข่าย Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า สามารถทำการกด Connect ในการเชื่อมต่อได้เลยนะครับซึ่งพี่ชอบตัวคีย์บอร์ดมากรู้สึกว่าคีย์บอร์ดในการกดก็ถือว่ากดได้อย่างง่ายดายจริงนะครับผมตัวนี้เนาะเราก็รอสักครู่ในการ Connect ในการตั้งค่าตัวนี้ผมซึ่งบอกเลยว่าในการตั้งค่าตัวนี้ตั้งค่าได้อย่างง่ายจริงครับนี่เราก็รอสักครู่ในการติดตั้งตัวซอฟต์แวร์เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมพอเราทำการตั้งค่าเสร็จแล้วผมเราก็กด Connect ในการตั้งค่าต่อเลยนะครับผมตัวนี้ซึ่งบอกเลยว่าในการ Connect ก็ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับตัวนี้นะครับนี่กดข้ามได้ผมในการสแกนมือสามารถการปลดล็อกในการสแกนด้านข้างได้ซึ่งพี่ขอกดข้ามเลยนะครับนี่สแกนใบหน้าก็สแกนได้ผมเลยนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับผมพี่ทำการกดข้ามไปเลยนะครับนี่ ทำการตั้งค่ามาดูว่าในการใส่เคสของตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างผมกับเคสที่ให้เรามาพร้อมด้วยปากกานะครับนี่พี่ก็ทำการใส่ดูซึ่งบอกว่าตัวเคสผิวสัมผัส feeling บอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากมีความสวยงามกับตัวเคสได้อย่างลงตัวจริงครับตัว TCL ทำตัวนี้ออกมาในการโชว์โมดูลกล้องกับตัวเคสถือว่าดูดีและมีความสวยงามผมน้ำหนักในการจับกับตัวเคสก็ถือว่าทำออกมาได้เบาพอสมควรเลยผมเลยครับนี้ถือว่าพี่ชอบมากทำการตั้งโดยการใช้ตัวเคสเป็นตัวขาตั้งก็ได้ถือว่าให้เรามาดีมากอันนี้ขอชื่นชมในการปรับในการตั้งของตัวนี้ผมนี่ครับถือว่าทำออกมาได้ดีจริงครับตัวเคสแกะง่ายผมแกะถอดแกะใส่ตัวเคสเป็นเคสที่ใช้วัสดุที่มีคุณภาพจริงครับอันนี้ขอชื่นชมตัว TCL เลยนะครับ นี่ บอกเลยว่าหน้าจอสีสันมีความสวยงามจริงครับ ตัวนี้ refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ได้อย่างลงตัวจริง ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้กับงบ rate ประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าทำการบ้านออกมาได้ดีพอสมควรเลย ซึ่งพี่รู้สึกว้าวมากกับตัวหน้าจอที่ทำออกมาสีสันมีความสวยงามจริงผม touch มีความ smooth มาก แล้วหน้าจอไม่มีแสงสะท้อนรบกวนเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า work มากโห เกรดหน้าจอดีจริง อันนี้พีขอชื่นชมกับตัวเกรดหน้าจอกับคุณภาพของตัวนี้เลยนะครับ บอกเลยว่า perfect มากๆนะครับผมตัวนี้นะครับนี่พร้อมด้วยกล้องหน้าแบบเจาะรูให้เรามากับกล้องหน้าที่มีความคมชัดที่บอกเลยว่าเป็นกล้องหน้าที่สีสัน ที แอล ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีจริงครับ กับกล้องหลังความคมชัดให้มา ห้าสิบ ล้าน แล้วก็มีเลนส์ ultra wide ให้เรามา ห้า ล้าน ก็ถือว่าสเปคตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มในเรื่องกล้องจริงครับ มาดูว่าเมนูในการตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพีขอเข้าเมนูในการตั้งค่าเลย สามารถทำการเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า และก็สามารถแชร์เครือข่ายผ่านตัว คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็สามารถทำการใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ทำการเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth เวอร์ชันห้า แล้วก็ใส่ตัว ซิมการ์ด สอง ซิมคลื่น สี่จี กับ ซี พี ยู Helio จี แปดสิบแปด ตัวนี้ผม แล้วก็ support ในการใช้งานสับพีนะ ซี พี ยู ก็ถือว่าใช้งานเพียงพอมีความไหลลื่นพอสมควรเลยนะครับ พร้อมด้วยในการเชื่อมต่อตัวนี้มี Android Auto แล้วก็สามารถแชร์ Hotspot เป็นทั้ง Wi-Fi ความถี่ที่ สองจุดสี่ และความถี่ที่ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร อันนี้พีขอชื่นชมแล้วก็มีการเชื่อมต่อตัว เอ็น เอฟ ซี ด้วยผมให้เรามาก็ถือว่าสเปคเพียงพอมากนะครับผมตัวนี้ครับผมนี่ครับในการใช้งานแล้วก็มีหมวด NXTPAPER หรือว่าการใช้ตัวกระดาษสีเอาไว้อ่าน อีบุ๊กเอาไว้อ่านการ์ตูนคือหมวดที่สอมสายตาจริงครับแล้วก็ใช้งานได้ง่ายจริงแล้วก็มีหมวดกระดาษขาวดำด้วยเนี่ยผมคือเหมือนเราทำการอ่านกับตัวแผ่นกระดาษจริงเลยนะครับผมนี่ครับผมแล้วก็ทำการเปิดปิดได้นะครับผมซึ่งจะมีฟังก์ชันของตัว NXTPAPER หมวดขึ้นมาผมให้เรานะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากอันนี้พี่ขอชื่นชมตัว TCL สี่สิบ นะครับผม NXTPAPER นะผมซึ่งบอกว่าอารมณ์เหมือนเราจับตัวกระดาษแล้ว feeling บอกเลยว่าโคตรดีนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ touch ดีมาก มีความสวยงามกับตัวหน้าจอนี้แล้วปรับเป็นตัวขาวดำก็ปรับได้ เวลาเราอยากอ่านเป็นเหมือนเอกสารอย่างเงี้ยเราก็ปรับเป็นขาวดำตัวนี้ก็จะเป็นขาวดำคือเป็นฟังก์ชันที่บอกเลยว่ากับงบ สาม พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้มาถือว่าโคตรจัดเต็มอ่ะดีมากสีสันบอกเลยว่าตัวนี้เฮ้ยมันมันดูแล้วมันมีความคมชัดแล้วมันดูสบายตาจริงครับขอชื่นชมกับฟังก์ชันตัว NXTPAPER นะครับผมตัวนี้นะครับเราปิดเปิดก็ได้นะครับผมนี่ในการใช้ฟังก์ชันเดิมนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมากอันนี้ขอชื่นชมกับตัว ยู ไอ แล้วก็ในการปรับเปลี่ยน ยู ไอ ก็ถือว่ามีความลื่นไหลจริงครับแล้วก็หน้าจอปรับเป็นเดี๋ยวผมธีมมืดธีมสว่างตัวนี้ก็มีแล้วก็ปรับเป็นตัวอัตรา refresh ปรับเป็น เก้าสิบ เลยก็ได้ปรับเป็น หกสิบ ส่วนตัว P ขอปรับเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ ลื่นมากอ่ะแล้วก็ตัวนี้ผมเป็นตัวฟังก์ชันของตัว Nick Vision ก็คือการปรับปรุงคุณภาพในการดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมตัวนี้มีหมดให้เราเยอะแยะมากมายมีการปรับปรุงภาพเพิ่มประสิทธิภาพวิดีโอการปรับปรุงคุณภาพของเกมหมวดในการอ่านหนังสือหมวดในการรักษาสายตาหมวดในการแสดงผลในที่มืดซึ่งมีให้เราเยอะแยะมากมายหรือว่าปรับตัวอุณหภูมิของสีของหน้าจอก็ปรับได้ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆครับผมอันนี้ขอชื่นชมตัวหน้าจอและนวัตกรรมของตัว TCL ขึ้นชื่อนวัตกรรมของตัวนี้บอกเลยว่าให้มาดีจริงครับนี่มีฟังก์ชันของตัวนี้เรื่องเสียงก็มีให้เราครบเยอะแยะแล้วมีการปรับปุ่มนำทางคุณสมบัติขั้นสูงการค้นแอปตัวนี้ก็มีให้เราในการค้นแอปเยอะแยะมากมายนะครับเฮ้ยก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับผมตัวนี้นะนี่มี Smart Messenger ผมให้เรามาด้วยนะครับคือว่าการควบคุมตัวเครื่องหรือว่าดูแลตัวเครื่องก็มีให้เราแล้วก็นี่ฟังก์ชันครบครับแล้วก็กดก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับแล้วก็ตัวระบบตัวนี้ให้เรามาเกี่ยวตัวซอฟต์แวร์เนาะเดี๋ยวผมกับตัวกล้องเห็นไหมด้านหน้าให้มาสามสิบพิกเซลด้านหลังห้าสิบล้าน ultra wide ห้าล้านก็เลนส์ depth สองล้านผมกับแรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกกับตัวนี้ ซี พี ยู MediaTek Helio จี แปดแปด นะครับผมเป็น Android สิบสาม สปีนะ Android ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานระยะยาวก็ถือว่าเพียงพอครับแล้วก็อัปเดตตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้สามารถทำการอัปเดตเป็นตัว Android สิบสี่ ได้แล้ววันนี้นะครับก็ถือว่าตัวนี้ support กับเวอร์ชัน Thai ได้อย่างง่ายจริงถือว่าตัว TCL ทำ ROM ออกมาในการอัปเดตเป็น Android สิบสี่ ก็ถือว่าทำการบ้านมาได้อย่างสุดยอดจริงครับอันนี้หลายคนกังวลว่าเฮ้ยปัจจุบันแกะกล่องมาเป็น Android สิบสาม แต่พอเราเปิดเครื่องมาในการอัปเดตก็จะได้ตัว Android เวอร์ชันสิบสี่ เลยนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมสับ Helio จี แปดแปด นะครับเล่นเกมถือว่าปรับกลางๆต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอเช่นเกม อาร์ โอ วี พับ จี อย่างเงี้ยพี่เคยสัมผัสกับ ซี พี ยู นี้มาเล่นเกมมีความเสี่ยงจริงครับในการจัดการความร้อนก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับนี่ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัวสเปคของตัวกล้องทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลัง พี่ชอบตัว ROM ของเจ้าตัว TCL มาก ซึ่งเป็น ROM ที่มีคุณภาพมาก มีตัว Google Lens ให้เราเรียบร้อยผมเนี่ยมีตัวโหมดวิดีโอนะครับ ให้เราในการถ่ายที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม แล้วก็ภาพบุคคลก็มี กลางคืนก็มี พาโนรามาก็มี ขึ้นชื่อตัว TCL เนี่ยเป็นคุณภาพมือถือที่ถ่ายรูปได้ดีพอสมควร ทั้งบริเวณกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะครับ นี่พี่ก็ทำการถ่ายให้ดูกัน ชัตเตอร์กดง่ายมากผม อันนี้พี่ขอชื่นชมตัวชัตเตอร์ที่กดได้ง่ายจริงครับบอกเลยว่าฟังก์ชันของตัวกล้องหลังจากพี่ไปสัมผัสมาเมื่อสักครู่ ฟังก์ชันในการใช้งานมีให้เราเยอะจริงครับ มีหมวด One Shot หมวด Pro นี่ผมก็มีให้เราด้วย แล้วก็มีหมวดในการถ่ายที่ความคมชัดสูงสุดก็มีให้เราเรียบร้อย ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็มีการถ่ายที่เป็น ultra wide ให้เรามาด้วยในการเก็บที่เป็นมุมกว้างนะครับ ถือว่าครบจบจริงผม ซึ่งพีไปสัมผัสกับตัวกล้องมา เป็นกล้องที่บอกเลยว่าถ่ายรูปออกมาได้ดีพอสมควรผมตัวนี้กับความคมชัดและความละมุนของรูปภาพ ถือว่าให้มาดีพอสมควรผมอันนี้ขอชื่นชมนี้พีถ่ายที่ความคมชัด สามสองนะผมตัวกล้องหน้า ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้มีความคมชัดจริงครับ บอกเลยว่าให้มาถือว่าโอเคมาก ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ ถือว่าตัว TCL เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของกล้องที่มีคุณภาพดีจริงครับ สีจะเน้นในความเป็นสมจริงนะผม มาดูว่าตัวนี้ในการใช้งานกับปากกาจะเป็นอย่างไรบ้าง พี่ขอทำการใส่เคสเลยนะครับ นี่ ดูดีมากกับการใส่เคสตัวนี้นะครับ นี่พี่ก็เอาปากกาออกมานะครับ แบบนี้เลยปุ๊บ นี่พี่ก็ทำการใช้งานกับตัวปากกาเลย ซึ่งปากกาบอกว่า feeling โคตรดี เหมือนกับเราเขียนกับตัวกระดาษเลย เพราะว่าหน้าจอเป็นตัว NXTPAPER แบบใหม่ด้วยผมในการขีดเขียนถือว่าตัวนี้ทำการบ้านออกมาได้อย่างลงตัวจริง ซึ่งพี่ชอบมากครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ขีดเขียนดีมากผมสำหรับใครต้องการจดโน้ตแบบสั้นๆ ง่ายๆ ตัวนี้บอกเลยว่าครบแน่นอนกับงบ rate ไม่เกิน สี่พัน ถือว่าให้มาโอเคมาก แล้วก็มีฟังก์ชันของตัวที่เป็นของ TCL ให้มานะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ นี่ ผมพีก็กดคำว่า next ไปเลยนะครับผม ซึ่งเอาตรงนะ พีชอบ feeling ของปากกามาก รู้สึกว่าปากกาทำออกมาได้ดีมากอะ่ะ เฮ้ยมันจับแล้วมันรู้สึกว่าเข้ากับตัวมือของเราได้อย่างลงตัวจริงครับ นี่พีก็ทำการแตะในการบันทึกนะครับผม นี่พีก็ทำการกด ซึ่งบอกเลยว่าในการจดโน้ตนี่ครับผม เราก็ทำการขีดเขียนผมนี่ครับได้เลย นี่จดได้ผมสำหรับใครต้องการจดโน้ตง่ายๆ หรือว่าจดโน้ตสบายทั่วไป ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ นี่มียางลบให้เราด้วย เฮ้ย มันอารมณ์เหมือนเสียงเหมือนแบบเราเขียนบนกระดาษเลยอะโห ถือว่าปากกาตัวนี้ให้มาดีจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมนะครับผม แล้วก็ feel ในการเขียน เขียนดีมากอะคือบอกเลยว่าเขียนดีจริง โห เฮ้ยเอาตรงนะคือพี่รู้สึกว้าวมากในการสัมผัสครั้งแรกในการขีดเขียนของปากกาผม ถือว่าเสียงอะดู feeling ของหน้าจอเหมือนแล้วก็เหมือนแล้วกับการขีดเขียนจริงๆในผมตัวนี้ ซึ่ง feeling ให้มาโคตรดีนะครับ แล้วก็ทำการใช้งานปากกากับตัวนี้ได้ผมนี่กด touch ได้มีความ smooth ในการกดในการ touch เข้าคีย์บอร์ดในการกดอย่างเงี้ยแล้วก็กดได้ผมตัวนี้เห็นไหม touch ง่ายผมบอกเลยว่า work มากกับเจ้าตัว TCL 40 NXTPAPER นะครับ ซึ่งพีทำการแกะกล่องตัวนี้มารู้สึกประทับใจจริงผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับ ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ